อ่ะอีกกรณีหนึ่งนะครับเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษ นะ เลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษ ผ่านไปเรียบร้อยเลือกกันไปเมื่อวานนี้นะศรีสะเกษเขตห้า นะ ก็ผลปรากฏว่า ภูมิใจไทย นะครับ ผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ ชนะไป ชนะผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยไปขาดลอยเลยนะครับประมาณ เก้าพัน กว่าคะแนน นะฮะ ชนะไป เก้าพัน กว่าคะแนนซึ่ง ก็ หลายคนบอกเอ๊ะก็ น่าจะเป็นไปตามคาด นะตามคาดหรือไม่ตามคาดไม่รู้แหละแต่รู้ว่านี่คือสัญญาณอันตรายของ พรรคเพื่อไทย นะครับนี่คือสัญญาณอันตรายของพรรคเพื่อไทยเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ย คุณผู้ชมจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้เองเนี่ยสสอุบลราชธานีหลายสมัยนะครับนายชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบหรือชูวิทย์กุย ลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยไปแล้ว ยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้ว นะวันนี้ นะแม้จะเป็นเพียงเลือกตั้งซ่อมหลายคนบอกเฮ้ยมันไม่มีความหมายหรอกมันเดี๋ยวอีกสี่เดือนก็ยุบสภาแล้ว แต่นี่แหละคือความหมายครับความหมายคือมันคืออะไรมันคือสัญลักษณ์ มันคือสัญญาณบอกเหตุ เอาไปดูคะแนนกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ เลือกตั้งนะเป็นการเลือกตั้งซ่อมแทนสสคนเดิมที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะครับ เขตห้านะเขตห้าก็ประกอบไปด้วยอำเภอ อำเภอขุนหาญ นะ ทั้งหมดมีสองอำเภอนะครับ ปรากฏว่าเอาคะแนนรวมๆเนี่ยนะครับเป็นอย่างไม่เป็นทางการนะฮะ อย่างไม่เป็นทางการ ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่งนางสาวภูริกาสมหมายนะครับได้ สองหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนในขณะที่ภูมิใจไทยเนี่ยจินตวรรณไตรสรณกุล ได้ สามหมื่นเจ็ดพัน อันนี้ นับยังไม่นับไปประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขาดลอยนะนะครับ ขาดลอยกันชนะห่างกันอยู่ประมาณ แปดพัน เกือบ เก้าพัน คะแนนนะ เขตห้ามีสองอำเภอคือขุนหาญและภูสิงห์ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน คนนะฮะ ก็ เป็นอีกหนึ่งสัญญาณว่าการคาดการณ์ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเป็นขาลงเนี่ยอันนี้เริ่มชัดเจนมากขึ้น นะฮะเริ่มชัดเจนมากขึ้น แม้ว่า คนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะพยายามออกมาปลอบกันเองก็ตามเนี่ยนะครับ